สวัสดีครับถึงคนที่กำลังฟังเสียงนี้อยู่นะครับ ถ้าคุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่หมายความว่าคุณกำลังอยู่ใน channel ของผม GMaximus Casting Gamer นะครับ ก็คุณอาจจะเป็นคนที่กดผิดเข้ามา หรือเป็นคนที่ตั้งใจเปิดเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามก็ขอให้สนุกกับการดูคลิปของผมกันแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆก็เปิดแล้วก็เช็ด subscribe ให้ด้วยก็ดีเหมือนกันจะขอบคุณมากเลยนะครับ แค่นี้เลยครับ ขอให้สนุกกับการดูคลิปครับ สวัสดีครับ